สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับ วันนี้พบกับผมโทนบางแคนะครับ เหมือนเดิมเนาะวันนี้เจอกันก็มีแต่ความรู้มาให้กันเหมือนเดิมนะครับ อ่ะมาครับวันนี้ผมเอาพระเครื่องนะครับ เป็นพระ สายเมตตานะครับ จังหวัดนครปฐมมาให้ชมนะครับ แล้วก็จะมาแบ่งปันความรู้ว่าให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าแบบนี้ เหรียญมูลค่าหลักแสนนะครับ บางท่านอาจจะเฮ้ยมีอยู่เฮ้ยทำไมมีอยู่เหรียญนี้เขาเล่นกันเหรอ วันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม รุ่นแรกเนื้อนวะนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นเนื้อนวะนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าเนื้อนวะนะครับ เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ ปี 2515 นะครับ อ่ะมาครับเดี๋ยวผมให้ดูทีละเหรียญ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าบล็อกนิยมก็คือแบบที่ผมถือนะเขาเรียกว่าบล็อกนิยมนะครับ เนื้อนวะ มีทองแดง มีธนวะนะครับ เป็นบล็อกเขาเรียกว่าบล็อกคอโค้งนะครับ คอโค้งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาเรียกว่าคอโค้งเหรียญรุ่นนี้ดูอย่างไรนะครับจำใบหน้าก่อนนะครับจำใบหน้าหน้าตาท่านลึก และตรงนี้เป็นตัวตอก 6 7เนี่ยเป็นตรงนี้เป็นตัวตอก เวลาเราส่องเข้าไปเนี่ยนะครับ ตัวหนังสือพวกนี้นะครับ จะเป็นแท่งคมชัดเลยนะครับ แล้วตรงนี้เป็นตัวตอกคมชัดนะครับอ่ะนะครับ ผมเข้าใจว่า คำว่าคอโค้งคือตรงนี้นะครับ น่า จะตรงมาแล้วโค้งออกนะครับ ถ้าอีกบล็อกหนึ่งคงจะตรงลงมาเลยนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า บางทีมันอาจจะคลาดเคลื่อนนะ ผมก็จำไม่ค่อยได้ แต่ผมจำได้อย่างเดียวว่าต้องเล่นบล็อกนี้และหน้านี้นะครับ เราจำแต่หน้านี้เท่านั้นอ่ะโอเค เวลาเราดูนะครับ เวลาเราดูเนี่ย เราหยิบมาปุ๊บเราเห็นหน้าท่าน นะครับ เราจำใบหน้านะครับ จดจำใบหน้าให้แม่นนะครับ ตาลึกๆนะครับ เป็นเม็ดเลยนะครับ โอ้โห และเหรียญนี้สวยมาก บอกเลยว่าเหรียญนี้สวยมากนะครับ นะครับ เหรียญนี้สวยมากนะครับ พื้นเนี่ยตึงเรียบนะครับ ไม่มีผดไม่มีกากนะครับ เหรียญตึงนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยคำว่าครูพระครูประดัดแช่มวัดดอนยายหอมนะครับพระครูประดัดแช่มวัดดอนยายหอมเนี่ยปี 2515 นะครับ อายุ 67 ปีเนี่ย โอ้โห ตัวหนังสือนี่ต้องบอกเพื่อนๆนะครับ ว่าคมมากและเป็นแท่งนะครับเนี่ยผมพยายามส่องให้เห็นว่าเป็นแท่งนะครับ พื้นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรัศมีเลยนะครับ เป็นรัศมีนะครับนี่เป็นรัศมีแบบยิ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 บเลยนะครับ เป็นรัศมีเลยนะครับ เป็นรอยกระแทกปั๊มนะครับ มันจะเห็นชัดเจนมากนะครับ ตัวต่อก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตาลึกๆ คมชัด ปากจมูกหูตาเม็ดเป็นเม็ด ใต้คางซอกคอเนี่ยพวกนี้ลึกมากนะครับลึกมาก เดี๋ยวผมจะชี้จุดจ่ายตังค์ให้นะครับ ดูอีกเหรียญหนึ่งโอ้โหอย่างนี้สวยแชมป์เลยเนี่ยเห็นไหม ลึกบล็อกเดียวกันเห็นไหมครับ มีความแชมป์นะครับ มีความสวยนะ อันนี้ตอกขยับด้วยไหมครับ ตอกแล้วขยับขยับ ตัวหนังสือเนี่ยนะครับ เป็นแท่งเห็นไหมครับ แล้วมีรัศมีเห็นไหมครับ บนพื้นเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นรัศมีใช่ไหมครับ เห็นรัศมีนะ ใต้ตัวหนังสือเนี่ยพื้นตัวหนังสือเนี่ยมันจะแป๊บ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 นะเป็นรัศมีคือเป็นรอยกระแทกปั๊มอ่ะนะครับ มันก็เลยเกิดรัศมีแบบนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยรัศมีเลย เนี่ยเป็นรัศมีเลยนะครับเป็นรัศมีเลยพระครูประหลัดแช่มนะครับหูเจาะเล็กๆนะครับเวลาหยิบเหรียญนี้ขึ้นมานะครับผมจะดูนะครับดูตั้งแต่โบราณเลยนะมันจะมีขีดตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับเนี่ยคมขีดตรงนี้ขีดตรงไหล่เนี่ยนะครับต้องคมอย่างนี้เลย เนี่ยต้องคมอย่างนี้ครับเป็นรอยเนี่ยแกะพิมพ์พาดนะครับเนี่ยก็เลยเป็นรอยขีดอย่างนี้ขีดตรงนี้ต้องคม เดี๋ยวดูอีกเหรียญหนึ่ง นะครับดูอีกเหรียญหนึ่ง เห็นไหมครับ เห็นไหมขีดตรงไหล่เนี่ยคมมากนะครับ และตรงนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับตรงซอกหู ตรงนี้นะเวลาผมสอนดูพระเนี่ยผมจะบอกให้ดูร่องลึกนะครับร่องลึกเนี่ยมันไม่มีทางทำได้นะ ซอกหูฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับมันมีเนื้อเป็นติ่งเล็กๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ในข้างแก้มตรงใบหูครับตรงร่องครับเห็นไหม เห็นไหมเป็นแท่งๆขีดๆเล็กๆอ่ะเห็นไหม พวกนี้ไม่มีทางทำได้นะครับถอดยังไงก็ไม่มีทางทำได้นะครับ เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมไม่มีทางนะครับไม่มีทาง มาดูฝั่งนี้ครับ ตรงนี้นะมันจะมีเส้นเขาเรียกว่าเส้นเส้นเป็นเข็มอ่ะเป็นขนแมวกิ๊ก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 ขึ้นมานะครับเป็นยิกยิกอ่ะเล็กๆนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นเส้นขนแมวเนี่ยเห็นไหมใต้หูเนี่ยอันนี้คมมากเลยนะครับต้องบอกว่าคมมากเดี๋ยวผมส่องให้ดู เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยผมเอียงดูเอียงให้ดูเห็นไหม เป็นเส้นขนแมวยิบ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 เลยนะครับยิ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 บเลยนะเห็นไหม อันนี้ก็มีนะครับนี่มีทั้งคู่ครับเห็นไหมโอ้โหนี่ชัดเลยนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับตรงหูในหูนะครับเนี่ยในหูเลยนะครับในหูเนี่ยมันก็จะมีเส้นอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เส้นขนแมวอยู่ในหู เล็กๆเห็นไหมคมๆเล็กๆเห็นไหม ยิบยิบยิบเลยนะครับ เกศาท่านเนี่ยคมมากนะเห็นไหมในตานี่ลึกเป็นเม็ดเลยนะครับแล้วมีเสี้ยนอยู่ในหูทุกอนูเลยนะครับ มีเสี้ยนอยู่ทุกอนูเลยนะครับนี่ ทุกอนูจริงๆนะครับเห็นไหม พลิกหลังครับ พอพลิกหลังเนี่ยท่านจะเห็นรอยอะไรครับรอยปิ้นนะครับรอยปิ้นจากการเจาะนะครับหูเล็กๆเจาะเล็กๆตัวยันด้านหลังเนี่ยเป็นแท่งคมชัดนะครับมีเสี้ยนวิ่งเป็นธรรมชาติ ปิ้นขอบปิ้นพวกนี้ต้องมีนะครับและที่สำคัญนะครับมันต้องมีติ่งนี้ตรงนี้ติ่งมันจะอยู่ช่วงนี้เดี๋ยวผมจะชี้เดี๋ยวจะจี้ให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับดูปิ้นก่อนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมันจะมีร่องตรงนี้คุณจำไว้เลยเนี่ยผมดูสมัยก่อนเนี่ยผมดูร่องนี้ร่องเดียว ต้องมีร่องติ่งตรงนี้ทุกเหรียญนะครับต้องเป็นทุกเหรียญนะครับต้องเป็นทุกเหรียญต้องเป็นร่องติ่งตรงนี้นะครับประมาณ ไปที่2 นาฬิกานะประมาณ2 นาฬิกาจะมีร่องติ่งตรงนี้นะครับมาเดี๋ยวพลิกหลังให้ดูอีกเหรียญหนึ่ง อันนี้ชัดชัดอันนี้ชัดเลยเนี่ยอันนี้ชัดเลยไหม ชัดเลยไหม และผิวพระนะทำไม่ได้คุณรู้ป่าวว่าผิวมันทำไม่ได้ ผิวเนี่ยมันจะออกแดงๆเขียวๆม่วงๆตัวหนังสือชัดมากนะครับต้องบอกว่าตัวหนังสือชัดมากเนี่ย ตัวหนังสือนี่ตัวยันเนี่ยชัดมากเห็นไหม แล้วผิวมันจะออกแดงๆเขียวๆม่วงๆนะครับ นะครับ หูเจาะเล็กๆนะอย่าลืมนะต้องมีปิ้นนะบางอันเขาแทงตะไบออกนะสุดท้ายนะคุณจำผมไว้เลยนะนี่นะครับหยิบขึ้นมานะนี่นะหยิบขึ้นมานะเหรียญรุ่นนี้นะ หยิบขึ้นมาหน้าเหรียญนะครับแล้วพลิกนะครับนิดหนึ่ง นะครับไปที่ดูตรงมุมนะครับนี่เห็นไหม ตรงเนี้ย ที่ผมบอกติ่งเมื่อกี้ร่องติ่งเนี่ย มันจะต้องมีทุกเหรียญ นะครับมันเป็นร่องนะครับของแท่นตัดที่มันชำรุดนะครับมันก็เลยเกิดร่องแล้วมันทำให้เกิดติ่งเห็นไหมครับ เนี่ย เพื่อนๆ โอเคพยายามคิดตามผมนะ มันเป็นเรียกว่าชำรุดนะครับเป็นชำรุดอะว่าง่ายๆอะร่องตัดมันชำรุดนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นร่องนี้เป็นร่องนี้นะซุดลงไปเนี่ยเป็นซุดลงไปแล้วมันก็จะเกิดติ่งตรงนี้บางอันมากบางอันน้อยแล้วแต่ต้องมีทุกอัน ต้องมีทุกเหรียญ เห็นไหมครับเห็นร่องไหม นะครับแล้วตัวตัดเนี่ยพอคุณขยับลงมานะ ขยับลงมานะคุณจะเห็นแท่งตัดเป็นฟันเฟือง นี่คุณจะเห็นเลยเนี่ยแท่งตัดเนี่ยเห็นไหมเป็นฟันเฟือง เห็นไหมครับเป็นฟันเฟืองเลยเห็นไหม เป็นฟันเฟืองขีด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 เลยไหม ยิ่งข้างล่างนะ ยิ่งข้างล่างนะเนี่ยยิ่งเห็นชัดเนี่ยผมให้ดู เห็นไหมครับ ต้องเป็นร่องตัดเดียวกันนะครับเนี่ยเป็นฟันเฟืองหมดเลย เห็นไหมครับ นะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นฟันเฟืองแล้วผมจะบอกให้นะครับถ้าเหรียญนะครับ ทุกเหรียญนะ คุณเห็นตรงนี้แล้วที่ผมร่องแล้วมีติ่งนะครับมากน้อยต้องมีนะตรงนี้ต้องเป็นร่องนะติ่งนี้เกิดขึ้นมากน้อยไม่เป็นไรแต่ตรงหูเหรียญเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ อันนี้สำคัญเลยนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับตรงนี้ เห็นคอเหรียญไหมครับมันมีแท่งขีดๆเห็นไหมครับ เนี่ย ชัดเลยเนี่ยผมขยายตรงจอให้ดูก็ได้เนี่ยเห็นนะ เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นแท่งขีดๆเนี่ยตรงนี้เป็นรอยตัวตัด อันนี้ล็อกพิมพ์ไว้เลยนะครับมันต้องเป็นทุกเหรียญเห็นไหมครับข้างบนบนสุดเลยนะ บนตรงนี้นะตรงนี้นะ คุณดูนะคุณดู เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป็นขีดเลยไหม เนี่ยเป็นร่องตัวตัดของเขาเลยเห็นไหมครับบังคับพิมพ์เห็นไหมครับ บังคับไว้เลยเห็นไหมครับ สังเกตง่ายๆตรงนี้ผมจะบอกว่าสังเกตง่ายๆบางทีบางเพื่อนอาจจะแบบเอ๊ะมันไม่เข้าใจนี่เห็นไหมครับมันจะมีขีดตัวตัดเลย เนี่ยเป็นเขี้ยวๆตรงนี้ สองเขี้ยวเลยนะ แล้วหูนะคุณจำผมไว้นะตรงนี้เนี่ยมันจะใหญ่ตรงนี้นะมันจะใหญ่เนี่ยตรงนี้มันจะใหญ่นะแล้วตรงนี้มันจะบางลงมันจะ slope ลงมา ทุกอันมันเป็นที่ตัวตัด เห็นป่ะ มัน slope ลงมานะ มันใหญ่จากข้างบนเห็นไหมครับข้างบนปุ๊บเห็นไหมมัน slope มันแผดลงเห็นป่ะ เป็นทุกเหรียญเป็นทุกเหรียญ นะครับใครมีแบบนี้นะครับสามารถส่งมาปล่อยผมเช่าได้นะผมรับเช่าหลักแสนนะครับแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกนะครับก็ส่งไลน์มาที่ ID Line นะ TONE8888 ใส่ at sign ด้านหน้านะครับหรือว่าท่านที่จะ walk in เข้ามาก็มาได้ตั้งแต่เที่ยงนะครับถึง6 โมงเย็นนะครับเที่ยงถึง6 โมงเย็นนะครับถ้าส่งไลน์มาผมสนใจติดต่อกลับแน่นอนนะครับหรือว่านะครับท่านที่จะออกบัตรรับรอง พร้อมประเมินราคาให้ท่านไม่ขายวันนี้นะครับวันข้างหน้าท่านก็มาขายได้ท่านสมมุติว่าผมประเมินให้ท่านไปแล้วเนี่ยนะครับประเมินให้ท่านไปแล้วออกบัตรรับรองไปแล้วเนี่ยวันนี้ท่านยังไม่อยากปล่อยวันข้างหน้าท่านเฮ้ยแหมวันนี้อยากจะใช้เงินอยากจะไปทำธุรกิจอยากไปทำนู่นทำนี่ท่านเอามาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ตามที่ ประเมินราคาที่อยู่ที่บัตรนะครับประเมินราคาไว้ที่ใบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยท่านเอามาปล่อยผมได้ในราคาที่ประเมินได้เลยนะครับไม่มีกำหนดระยะเวลาก็โอเคครับขอบคุณมากๆครับแล้วยังไงสนใจยังไงก็ติดต่อกันมานะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
สนใจติดต่อโฆษณาโทร 02 195 9999